สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถึงวันจับฉลากนะครับ มีไม้เซลฟี่กับ power bank eLoop E5 ของแท้นะครับ ก็อุปกรณ์จับฉลากผมก็ใส่รายชื่อลูกค้าที่ซื้อไว้ในกระปุกอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะครับ อุ้ยนี่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำการจับฉลากกันครับ ว่าใครจะได้ของรางวัลไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้คุณแม่ผมจับเองนะครับเขย่าก่อน
ให้คุณแม่เป็นผู้จับครับ
ก็เนี่ยแหละ เสียงเข้าแล้วแม่ ตอนเนี้ยฝนเสียงให้เข้าหมดแหละ ไม่ได้โกหก อ่ะ นี่นะครับ ชมหน้านะครับ พิตตี้ครับ คนแรกนะครับ ชื่อ ลืมบอกไป 2 คนแรกขอเป็น power bank ก่อนแล้วกันนะครับ ชื่อโฟกัสไม่เห็นนะ นิ่ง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 โอเค ชื่อคุณ
เอกชัย
เอกชัยนะครับ มาทักมาจากไลน์นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับ คนที่สองเอาคนที่สองชื่อว่าอะไรโฟกัสไม่เจอ แม่พูดเลยก็ได้
แม่จะอ่านเห็นอะไรมือตัวนิดเดียว คุณป๋องหรือเปล่าวะ
นิ่ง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 แป๊บนึง
เขียนตัวเล็กอ่านไม่ออก
ฝนอัดอยู่พูดดีสุดพูดนะแม่ พูดทำไม โอ้นี่ชื่อ คุณ พูดเลยก็ได้ คุณป้องนะครับ ป้องทักษิณนะครับ มาจากไลน์เหมือนกัน พอดีกล้องผมใช้ไม่ค่อยถนัด วิดีโอไม่ค่อยถนัดนะครับ ไม่เป็นไรสองคนนี้ได้ power bank ไปนะครับ คนที่สามนะครับ อันนี้สองอันนี้เป็นไม้เซลฟี่นะครับสองอันหลัง ชื่อ คุณ คุณนพดลนะครับ จากไลน์เหมือนกันนะครับ ผมจะติดต่อไป แล้วก็คนสุดท้ายนะครับ
สูงเท่ามด
คนสุดท้าย ชื่อคุณ สุภาพรนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะติดต่อกลับไปนะครับ โอ้กล้องผมไม่ค่อยดี โอเคนะครับ ยินดีด้วยนะครับ